บายดี มื้อนี้ช่วยเบิ่งเอื้อยดำนาเนาะ ไปกันเลยลุย
<laughs>
ว่าของ
เอาสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ดำหน้าเนาะมื้อนี้เป็นมื้อที่ ตอนไหนวะ ข้านพุธพฤหัสมื้อประมาณมื้อที่สิบเนาะ มื้อที่สิบของการดำ มาหอดลมไปแล้วเนาะ โอ้เบิ่งให้คันเพิ่นเบิ่งกะ เพิ่นยังให้หนึ่งเนาะอยู่เทิงหากะไทยหด กะนั้นแล้วเบิดแล้วเนาะทั้งเทิงปะ เอาไปบังไปเบิ่ง คนดำนากัน
ลงข้างหน้าบ้านกดไลค์กดแชร์ พี่น้องกองปลายเอ้ย มันหลาย
ไปเบิ่งคนดำประมาณอยู่สิบคนเนาะ สิบคนเก้าคนสิบคน
ดำบ่ถึงขั้น
เอา
หายดอกมันยากต้องใช้หน้านะ
เอาพุยเอาพุย นับบังดูคนดำหน้าจะคนนับบังดู
หนึ่งสองสาม
เอาลงไปบุ้มลงไป
เก้าสิบสิบคนสิบเอ็ดสิบสอง
น้องแก้ม
เอาอีแก้มกันนับ
จี้จี้ มาดำหน้าถ่ายคลิปนี่
เกาะมันดัง ตี
ไปไปนั่งแก้มน้องบุ้มกันลง
มาถ่ายไปว่าผมไปยืนนอนน้ำเขาเพื่อนน้ำเขา
เอาน้องมวยกระดำหน่อยแม่
ผู้ชมผู้ชมมันเนี่ยมาพี่
<laughs>
โอ้ยตีกันไทยเด้
เอาคือบ่ดำอ่ะนะหวย
มิน พี่เชฟ
ไปดำมาเถอะหน้าหน้าเจ้านะ
โอ้ยหนาหน้าน้อยๆนั่นกระดำไปดำไป
เพราะห้ากับปู
เจ้าของคือบ่มาเป็นศพ
อีแม่ แม่ แม่ อยากล่าง
เออ
หมดแล้วเอาแล้วก็แล้วกันเลยนะ
ลงก็ลงมาสิ
มาแทนติดสอบแล้ว
หาไปแล้วไปแล้ว
<laughs> แล้วก็เลยบ่ ยังลงมาเลยแม่สีดำบ่
มาดำ มาดำหิมขั้นอยู่เด้อ
ไม่ได้ที่ตัดกะมันสั่น
ห่วย
ฉันเองค่ะ
มือว่านนี่ผัดย่างมือนี่ผัดสั่น
ไปตัดบอก
เออ
ไม่ดีเลยนะเบิ้ง้
โอ ยบรรยากาศตอนประมาณอยู่หกเจ็ดโมงเช้าเนาะตอนนี้
ชอบบรรยากาศ
สองสี่หก
มาดำหิมขั้นเห็นบ้านกูมัดอยู่ก่อยของสายสางฮะ
แปด ประมาณสิบสิบเอ็ดคนเนาะ
มันก็สิเป็นผู้มัดถึงติ
จะบาปกะร้ายผมไม่ให้กระสัน
เอาของต้องย่อยบุกกอง
ประมาณทิศไป
ละแล้วมันโดนน่าย่อยอยู่นี่นะ ฮะ ละมันโหลด
แล้วอ้อยเราได้ลาบเท่ากับพอ
ยาเธอถ่าย เรา
ดำลัดตีถูกอะ
ไปอ่อยละทางไหนเลยเด้อ
บ่
อ่า
แต่ว่าอยากได้หนาง่ายก็จุก
ไอตีคือบอกมาสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนี่ยวะ
พี่เอ้ย
เฮือขึ้นเฮือขึ้น
บาตูมันนะไม่บาตูม
มาถ่ายคลิปก็มาดำให้ดำหน้าเขาว่าไอ้กล่อง
บาตูมบ่อ่าน
บายด
คุณแม่แก
ี
ตูมมันดำหางมันดำทั้งเทิงผู้ดำทั้งน้ำผู้
อะไร
เออมันดำมันพูด
บอกมันแกะออกได้ไปชิว
ดำดำดำยับออกให้น้องน้อยนึงไปดำไม่แค่ไม่แก้มพุ่น
มันเอาออกบ่ได้
แล้วนี่
อ๋อได้แล้วเอา
ไปไปไปพุ่นดำอยู่ในแก้มเด้อ
บ่ต้องห่วงอีแม่ดอก
ปักเถิน
อืมยืนอยู่บ้านนี่โอ้ยก็สิดำไม่ไหวลงคลิปก็ได้
ทำพิธีแล้วตู่
ถ้าปวดตีน
นะไว้แล้วขึ้นตะเว้นมันแล้วให้เนี่ยขึ้นตะเว้นเบิดกาแล้วก็ขึ้นร้อยเศร้าสี่มัดบ่แมนร้อยเศร้าหกมัด ดำเบิดแล้วก็ขึ้นดำไว้ดำไม่ไว้
ต้นนี้บอก
สองร้อยเศร้าหกมัด เบิดแล้วก็ขึ้นมานี่ เออคันดำซากบ่ได้ขึ้นไว้มันจังมาห่อนแดด
ไปดำสากไป
อ้าว ลืมตากอันนี้ไว้ ปลาลงมาเซยอยู่
มันเป็นยังไง
เอากับตากแล้วไปเนาะ อันตี้ตี้ แม่
ไม่ดาว
บอกให้ตี้มาเอาเสือนี่แน่ลืมแล้วนี่
บอกให้ตีมาเอาเสือนะ
ดำดำดำนี่แต่ยืนนั่งมวย ลมขนาดได้นะเบิ่งนะ ไอ้มือละไฮใหญ่คนหลาย <laughs> ไอ้มือละไฮใหญ่ ขั้นอันดำแถววันที่ยังเหลือเนี่ยเนาะก็ประมาณสามสี่หมื่นก็สิแล้วเนาะ สี่หมื่นแล้ว ยังแต่ตะกากับไฮใหญ่ทางนั้นก็ประมาณสามหมื่น ประมาณอาทิตย์หนึ่งมันสำเร็จเนาะแถวเนี่ย
ตามมาเร็วๆเชิด ตรงอะไร
ได้บ่ได้บ่เนี่ย
บอยแบบว่า
โอ้ย
น้ำไม่ไหวมันลมน้ำนะว่าอย่าแดกลงคากหลายอย่าแดกลงแห้งแล้วมันบ่คืน
เดี๋ยวคือหนึ่งว่าเอาไปเลย
ไม่ได้ตื่น
มันบ่เป็นหนาแบบเพื่อบกันพร้อมกันนะนะมันเป็นหนาไพ่หนามันมันโอ้
เก่ง
แบบเลี่ยนแถวกันนะมันยังคัก
อยู่หัวตาประแตนเด้อว่าไปเห็นเลย
เก่ง เก่งนะ
เอา อ้อยสิไปดำก่อนบัดนี้จักหน่อย
ถ่วมตังแล้วถ่วมตังแล้ว
ม่อนม่อน
พี่หอยนะ
เอาบัดนี้ดำหน้าแหละมันลกกะเนาะบัดนี้เนาะลกกะ ยำแรง
โอ้ยคันลุก
กะยำแรงสบายดีนะน้องตรีจ๋า
สบายดีไหมนางสี
สบายดี
อ่า
มื้อนี้ น้องตีมาหยัง
เอาตีมาลูกจ้า
ดำนะดำอยู่หน้าบ้านเนาะอันแต่ว่ากะเบิดนะมันลกกะอยู่หน้า พี่เนาะ หน้าน้องสาว
ลูกหลานนะ
โอ้ยอันตอนอันพุ่นควนกลุ่มๆเลยมันเผา
ง่วงตาย
เผางัว งัวมันตาย
แม่ก็เห็นมันตายแล้วนะ
อีแม่งู
แม่ก็เห็นยังอยู่ที่ลูกสิออกตาย
เขาเห็นงูอยู่น่ะแล้วมัน งูมันตาย
อืมงูงูหรืองัว
ใส่มันดูน ยัง
งู
ยังคือหูผี
งัว
งู
งูว่าด้วยลูกงูตาย
งัว
ว่าตาย
อืม
เอ้ยเอ้ยมวยว่าก็บ่เป็น
แม่งัวตายไปเบิ่งไป
เบิ่งเบิ่งไปเบิ่งเพิ่นเผางัว
มื่อนี้งัวตายก่อนไปมาไปสิบ้าไปเบิ่ง
อัน ข้าวนู่นนะมา
ว่าได้
อีแม่อีแม่
อืมตัวบักใหญ่มาจากเนาะงัวนะ ปลาลกง่ายบ่นั่งกะ ง่ายบ่ น้ำไหลโพด โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะเป็นมอดลูกกระดำแดดบ่ละ น้ำไหลโพดแล้ว อาสบายดีพี่น้องป้องปลายในนั่งนาว นาวเอ้ยนาว สบายดีนะนั่งนาว
สบายดี
อ่า
สบายดี
เออสบายดี
สบายดีเมื่อนี้จะมาเบิ่งงัวเด้อ งัวมันตาย
ตัวบักใหญ่ไปจังเนาะ
ตายมันนี่แม่น้องมัน
มันนี่งวดตายแม่นางหมอนป้าไผขึ้นย่อได้แต่ต่อย โอ้ย
น้ำมันละ
โอ้ยเผางัวแต่อีตนนะ
แม่มันเหี่ย
นะตัวบักใหญ่เนาะ งัวตายละเผาจะไปใกล้ลูกจะไปใกล้มัน
ดีเทิงสุก
อืม อืมเอาพญาพญาไปเบิด
ไปผู้เดียวเด้อ
เอา <coughs> โอ้ย <coughs> โอ้ยคิ้วแต่บาดเนี่ย <coughs> โอ้ย <coughs> ไผ
มามามา
เนาะ คันว่าบ่อันนี้ก็ได้พี่นางเนาะ คันว่าอันนี้จะมาขอเนาะอันนี้เนาะ
อากาศตอนนี้เราได้ประมาณสองร้อยสามร้อยไปจังนี่ ฮะ อ้าวสิลงลกกะได้บัดนี้ให้นั่งม้อยอันนี้ก่อน
เอ๊ะน้ำแข็งตัวนี้
อืม
กินน้ำแข็งนั่นนี่
เอาน้องม้อยอ่ะแม่สิลงลกแล้วบัดนี้
เอาจับ
อ้าวก็พ่อแล้วไปเพิ่นเบิ่งก็จะกินน้ำก่อน
จบคลิป รถเกิดกันผู้หญิง
ง่ายบ่อด มัดอันไม่ตีผมมัดเป็นกะ
ใช้มัดกะ
มัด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 หลด
มัดไม่เป็นเอาตอกลงจุ่มน้ำได้ร้อย
งามได้กะนี่นะ
อืม
ย่างลูกซวงอยู่
เออ
ฮะ
อีสาย
เขาเตะบ่ค่ะ
เขาเตะบ่ค่ะ
ไม่กินนะ
ก็งามเนาะบ่มีอันนั้นเนาะ
บ่เขาส่องฟีดไว้
หามพากันหามบ่งัวนะ
เป็นรถไถ
จำพ่อว่าไหนลูก
แม่มันเย็น
คาบแรกเนาะหลังจากที่ขึ้นดำให้ดำหน้ากินข้าวกินน้ำได้แล้วก็มาโลกาพี่เนาะ มันบ่มีน้ำตรงหน้าหลังหน้าอยู่พี่นะหน้าอยู่อันไกลบ้านจักหน่อยหน้าบ้านน่ะมีน้ำพอได้ดำอยู่นี่ก็มีหอนน้ำที่ดำ
โอ้ยเจ็บตัว
เอาให้แหละ
โอ้ยอย่ากินไรอย่ากินไร
มีหน่อยแล้วมาใช้เลย
มันมันถอดเกลือป้ามันเล่นอะ
ไปนั่งอยู่แค่ไปลูกไป
สวดสวดอีกเรื่องแล้วสิว่าเลย
มันถอดเกลือ
ไป
จ้างคนดำนะ
เรา
เออใส่แข้งไว้แล้วเนาะ
เอาแพงละลายหมดเลย
ได้แล้วบ่
จะดำ
กันดำปื้ดปื้อน้องมวยตากแดดอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
สาว
<laughs> อาทิตย์ปลายไปแล้วเว้ย มาวันพฤหัสบ่มวย
มึง
เออกันได้อาทิตย์หนึ่งเลย
อันบาฮัด
น้องมวยมาอาบแดดเพิ่นมาสิเอาผัวพลังเพิ่นนะ ตอนตอนนี้ได้ได้แล้วผิวสีแทน ตาเศร้าไข่แล้วบ่ เศร้าแล้ว มันจะสีนั่นได้ได้สีดำดำ
เอามันมันตุ่มอ่ะ
ต้องมีหน่อยแล้วมาพออีหลีเลย
อืม กินเดี๋ยวกัน
อ๋อเป็นลักต้นกุ้งเหรอ เขาจะเอาเฮ็ดอีหยังเสือพ่วนกระโดดขึ้นอุ้มไผ่
อ่ะ
แม่นุ่งไอ้บุยบันบันหกเจ็ดแปดตัวนะ
อืม
อืม
หลากหลายเนาะ
มันไม่น้ำเนาะทางนี้เนาะไม่น้ำดำ
สอง สองสี่หกแปดสิบว่าเป็นสิบเก่าตัวสิบตัวกูบอก
จูบก้าอันน้ำนี่ก็จูบใส่ เอา
ทั้งหมดจะได้โตจะเป็น
หัวกูนะ
ก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดติดตามกดติดตามเพื่อให้ได้ขอบใจบ๊ายบาย
เดินลง
อาลงโลกากันเด้อบัดนี้เด้อ